ข่าวเด่นจ้า ไดมอนด์ฟู้ดดึงนุศรา ช่วยป้องกันแชมป์ไทยแลนด์ลีก ไดมอนด์ฟู้ดแชมป์วอลเลย์บอล เอสโคล่าไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2021/2022 ประเภททีมชาย และประเภททีมหญิง ปิดดีลคว้าตัวนุศราต้อมคำ เซตเตอร์เชิงสูง อดีตทีมชาติไทยชุด7เซียน เข้ามาสร้างสรรค์เกมในสนาม และสอนเชิงให้กับน้องๆในทีม เพื่อป้องกันแชมป์ไทยแลนด์ลีก และตะลุยสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียอีกรอบ นายเดชาสุวลักษณ์ ประธานสโมสร เผยถึงเหตุผลบิ๊กดีนสุดเซอร์ไพรส์ต้อนรับปีใหม่นี้ว่าที่เลือกนุศรากลับมาอีกครั้ง เพราะคุณภาพทักษะ ประสบการณ์ ความเป็นผู้นำของตัวนุชเองที่เราได้เห็นกันมาแล้วในสนาม ดีมารอบนี้เรียกว่ามาเป็นเหมือนโค้ชและผู้เล่นมาช่วยโค้ชแขกกิตติคุณอีกแรง มามอบประสบการณ์ให้กับน้องๆสายเลือดใหม่ และช่วยประคองน้องๆในทีม เป้าหมายรักษาแชมป์ให้ได้ รวมถึงผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สำหรับนุศราฤดูกาลที่ผ่านมาเข้ามาช่วยสร้างสรรค์เกมในสนามให้กับไดมอนด์ฟู้ดในเลขที่